อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับแอปหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับผมชื่อว่า CoinTube นะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store เท่านั้นนะครับแอปนี้เล่นได้ฟรีนะครับแค่มือถือ Android นะครับในส่วนของ iPhone หรือว่า iOS เนี่ยไม่สามารถเล่นแอปนี้ได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดก็ไปที่ Play Store เขียนชื่อแอปตามด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้เนาะหรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดูกันได้เนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนเจ็ดเนาะเวลาก็ประมาณตีหนึ่งห้าสิบแปดนาทีที่ผมทำการถอนไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ได้รับเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมทดลองถอนไปที่สิบบาทนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยจากการทำเงินของแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนเนาะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับแล้วก็ใช้งานครั้งแรกจากแอปนี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะสอนทีละเมนู แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนะครับเราจะทำเงินได้อย่างไรจากแอปนี้นั่นเองนะครับมือใหม่นะครับผมที่ติดตั้งครั้งแรกนะครับให้เรามากดตรงคำว่างานนะครับผมเมนูที่สองเนาะพอเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมานะครับผมพอเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับให้เราหาคำว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับตรงนี้เราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนเหรียญทองนะครับก็ให้เรากดกรอกข้อมูลตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีช่องให้เราใส่ ไอ ดี คำเชิญนะครับสำหรับ ไอ ดี ใครที่ยังไม่มี ไอ ดี คำเชิญนะครับสามารถดูที่ด้านซ้ายมือได้นะครับผมจะขึ้น ไอ ดี คำเชิญไว้ให้ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถใส่ของใครก็ได้นะครับของเพื่อนของเราก็ได้หรือว่าของคนอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของผมเนาะมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไปก่อนได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก็ดูที่ด้านซ้ายมือฝากไว้ด้วยนั่นเองนะครับกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูนะครับวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าเราเนี่ยจะทำเงินได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งแอปนี้เล่นง่ายมากนะครับมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างเท่านั้นเองนะครับเมนูแรกนะครับก็คือ Home หรือว่าบ้านนะครับในหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่ง คลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ในส่วนของบน YouTube ทั่วไปเลยนะครับ ที่ผมได้พูดไว้ตอนต้นคลิปเนาะเป็นการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับ ก็คือการดูผ่านแอปนี้นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูผ่านแอป YouTube หรือว่าแอปอื่นๆนะครับผมที่ไม่สามารถทำเงินได้ อันนั้นเราจะไม่ได้รับเงิน แต่ถ้าเราอยากมีรายได้ด้วยจากการดูคลิปวิดีโอนะครับ เราก็เข้ามาดูในส่วนของตัวแอปนี้ได้นั่นเองนะครับสำหรับหน้านี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็หมุนสล็อตนะ แล้วก็เล่นเกมทอยเต่านะครับ แล้วก็ขูดแผ่นป้ายนะครับ เพื่อที่จะเก็บคะแนนนะครับ ตัวนี้ไม่เสียเงินนะ เก็บฟรีได้นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของคะแนนที่เป็นวงกลมขึ้นมาตรงนี้นะครับผม เราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมสองร้อยสิบแปด คะแนน ถ้าเราอยากรับเพิ่มเป็นคูณสองนะครับ เพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอหรือว่าโฆษณาตรงนี้เพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ เราจะได้รับเพิ่มเนาะ อ่ะ เราก็กดรับได้เลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการกดรับทันที ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอก่อนนะครับ ถึงเราจะรับได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญทองเนาะ เราสามารถกดคูณสองได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ในส่วนของการกดรับคะแนนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่เป็นวงล้อนะครับผม สิบ ครั้งนะครับ กดเข้าไปนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลุ้นโชคนะครับ ในการรับเหรียญทองคำนะครับ หรือว่าเหรียญคะแนนนั่นเอง และก็มีกระเป๋านำโชคนะครับ มีเพชรนะครับผม ตรงนี้หมุนได้เพียงแค่ สิบ ครั้งต่อวัน วิธีการเล่นนะครับ กดคำว่า go ตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปนะ จากนั้นเราก็หมุนวงล้อได้เลยนะครับ นี่ครับ ได้รับคะแนนแบบนี้เลย กดเข้าใจแล้วนะ เราก็สามารถหมุนให้ครบ สิบ ครั้งเลยก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นสล็อตเนาะ ตรงนี้ไม่เสียเงินนะครับในการเล่นนะ ตรงนี้เล่นฟรีเพื่อที่จะเก็บคะแนนเหรียญทองหรือว่าเก็บเพชรนะครับ รับมากสุดถึง หกร้อย เหรียญเลยนะครับ หรือว่า หกร้อย คะแนนนะครับ วิธีการเล่นก็กดเริ่มด้านล่างนะครับ ผมกดสล็อตแบบนี้เลยนะครับ ไม่เสียเงินในการเล่นนะทุกคน จะได้รับคะแนนแบบนี้กดตกลงนะครับ แล้วก็กดเล่นต่อได้เลยนะครับ ผมนี่คือวิธีการเล่นนะครับ เล่นไม่ยากเนาะ อ่า เมื่อเราเจอเพชรสามอัน อันนี้ได้รับมาที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เราสามารถดูโฆษณานะครับ เพื่อที่จะรับคูณห้าได้นะครับ เป็น ห้าร้อย คะแนนเนาะ สามารถกดดูได้เลยนะครับ ต่อไปฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของลูกเต๋านะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็จะเป็นเกมทอยเต่านะครับ ผมเล่นได้ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ผมนี่ครับ สิบ ครั้งเนาะ วิธีการเล่นก็กดโกตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปนะครับ พอเรากดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการทอยเต่านะครับผม อ่า เราเดินไป ห้าเก้า เนาะ รับมาที่ แปดสิบ คะแนนเหรียญทองนะครับ กดตกลงไปนะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้นะครับผม หมดแล้วเราก็สามารถดูคลิปวิดีโอหรือว่าโฆษณาเพื่อที่จะรับพลังงานในการเล่นตรงนี้ต่อได้นะครับ อ่ะ เราเล่นไปหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะครับ มันก็จะนับเวลาถอยหลังหนึ่งชั่วโมง ถึงเราจะเล่นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม เป็นการ อ่า เก็บในส่วนของจำนวนชั่วโมงเพิ่มนะครับ ผมเก็บไปเรื่อย เราก็จะได้รับจำนวนครั้งในการเล่นหรือว่าพลังงานเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นประมาณนี้ลองเล่นดูนะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการขูดแผ่นป้ายนะครับ อ่า เป็นบัตรขูดเนาะ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราเจอ ลูกอมนะครับ ทั้งหมดอ่าสิบอันเอ้ยหกอันเนาะเจอหกอันเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของสิบเพชรนะครับแต่ถ้าเราไม่เจอเราจะได้รับเป็นเหรียญทองแทนนะครับวิธีการเล่นก็ให้เราถูถูถูตามนี้เลยนะครับอ่าเล่นไม่ยากนะครับผมอันนี้ผมได้มาที่สองอันเนาะผมก็จะได้เหรียญทองที่ประมาณสี่สิบนะครับโอเคกดเข้าใจแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับอ่าลองเล่นดูเนาะอันนี้ผมได้รูปนัวมาสี่อันนะครับโอเคถ้าเราอยากรับเพิ่มก็กดดูโฆษณาเนาะหกครั้งเลยนะครับหกนะครับคูณหกเนาะวิธีการเล่นง่ายเลยนะครับแค่นี้นะครับผมหลักการเล่นนะครับไม่ยากนะลองเล่นดูนะครับผมต่อไปนะครับวิธีการดูคลิปวิดีโอนะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอเนี่ยผมแนะนำให้เราเลือกหัวข้อก่อนครับว่าเราเนี่ยจะดูหัวข้อเกี่ยวกับอะไรดูคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของช่อง Workpoint นะครับผมเป็นคลิปจากช่อง Workpoint เนาะก็เป็นการร้องเพลงข้ามกำแพงนะครับอ่าในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมแนะนำให้เราดูนะหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะผมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปตรงชื่อตรงนี้นะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับแล้วก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราเปิดนะครับสังเกตฝั่งขวามือตรงนี้นะครับจะมีกล่องของขวัญอยู่นะครับเมื่อเราดูคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญให้เรากดรับแบบนี้นะครับอ่ากดเข้าใจแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมตามคลิปวิดีโอที่เราเปิดดูนะครับผมก็ให้เราเปิดคลิปดูไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่าเราจะดูรายการต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเป็นการฟังเพลงก็ได้นะครับเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็กดรับคะแนนแค่นี้เลยนะครับเราจะต้องกดเองนะทางแอปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอ่าเป็นคะแนนออโต้ให้เรานะครับเราจะต้องกดรับคะแนนตรงนี้เองโดยตัวเราเองนะครับผมแค่นี้เลยนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากนะทุกคนไม่ยากนะก็ลองเล่นดูได้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ผมก็กดดูในส่วนของคูณหกไปนะครับได้มาเพิ่มที่ห้าร้อยคะแนนนะครับกดเข้าใจแล้วนะนี่คือวิธีการเล่นนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเนาะต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับว่าตรงนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรด้วยนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นการเช็คอินทุกวันนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มนะกดเข้าไปนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยการเช็คอินนะครับผมมันสามารถกดคูณสองได้เนาะก็คือการรับแบบคูณสองนะครับเราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับวันแรกเนี่ยเรารับหกร้อยเนาะเนี่ยครับครั้งละหกร้อยเลยนะครับในส่วนของแต่ละวันเนาะแต่ในส่วนของบางวันนะครับจะเป็นกล่องของขวัญเพชรนะครับเราสามารถกดแล้วก็รับได้เลยนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันนะครับผมแนะนำนะครับให้เรากดเข้าใช้งานทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใช้งานทุกวันเนี่ยมันจะเริ่มหนึ่งใหม่ตลอดนะครับถ้าเราเว้นช่วงไปนะครับต่อไปเป็นการสะสมและรับเงินสดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้อ่าสองร้อยห้าสิบบาททำอย่างไรกดเพื่อรับนะครับกดเข้าไปนะตรงนี้นะครับจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับผมให้ครบจำนวนหนึ่งร้อยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับอ่าเราจะได้รับเงินที่ยี่สิบห้าบาทและก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คือ เราจะหมุนได้ด้วยตัวเองเนี่ยอยู่ที่ สาม ครั้งนะครับ กดคำว่า go ได้เลยนะครับ วิธีการดูจำนวนดูตรงนี้นะครับอ่ากดหมุนปุ๊บนะครับผมอันนี้ผมเหลือแค่หนึ่งครั้งนะครับในการหมุนเนาะผมได้พลังงานสายฟ้ามานะครับอยู่ที่ ห้า ครั้งเนาะกดตกลงนะครับ มันก็จะสะสมด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เก็บจำนวนให้ครบนะครับผมวิธีการต่อไปก็คือเขาจะให้เราเนี่ยไปเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนได้เนี่ยมันก็จะขึ้นจำนวนครั้งให้เราหมุนนะครับ ผมก็คือเขาจะให้เราเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ลองเข้าไปดูเนาะดูวิดีโอครบ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็รับเหรียญทองโดยการเชิญเพื่อนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ก็กดเรียกร้องตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้คือคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถกดรับได้เลยนะครับอ่าวิดีโอเร่งเหรียญทองนะครับ แล้วก็เข้าไปทำได้นะครับ ประมาณนี้ตามจำนวนนี้เลยนะครับ กดเข้าไปทำได้เลยเนาะว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับ ไม่ยากนะครับ ทุกคนลองเข้าไปทำดูเนาะต่อไปนะครับ ผมรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนนะครับ หนึ่งแสนคะแนนนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับ เราสามารถนำตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำผ่านช่องทางต่างๆ ได้ตามออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ จะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram ได้ทุกช่องทาง ถ้าเราอยากได้ถอนเงินเร็วขึ้น หนึ่งร้อย บาทต่อวัน ห้าร้อย บาทต่อวัน คุณจะต้องไปสร้างรายได้ จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเอง ส่วนใครที่ไม่เก่งการเชิญเพื่อนเนี่ย เราก็สามารถทำเงินได้ด้วยตัวเอง แต่อาจจะใช้เวลานานนะครับ กว่าการที่เราไปเชิญเพื่อนเนาะ ลองไปทำดูได้นะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดมาที่เมนูผมนะครับ หรือว่าฉันตรงด้านล่างรูปคนตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ยอดคะแนนของเรานะครับ กดเข้ามานะครับ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ย คุณจะต้องมีคะแนนขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนนะครับ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น คะแนนนะครับ บวกเพชรอยู่ที่ หกร้อย เพชรนะครับ ถึงจะทำการถอนเงิน สิบบาทได้นั่นเองนะครับ ถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ สามล้านสองแสน คะแนน ถึงจะทำการแลกเปลี่ยนแล้วก็ถอนเงินในส่วนของ หนึ่งร้อย บาทได้ตามจำนวนที่เขากำหนดเลยนะครับ ถอนได้มากที่สุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทสูงสุดเลยนะครับ ถ้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เราจะต้องทำภารกิจโดยการเชิญเพื่อนเนาะ ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ ในส่วนของการเก็บสะสมยอดเงิน สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วก็ได้รับเรียบร้อยนะครับ แอปนี้ถอนเงินไม่เกิน สาม วันนะครับ เงินเข้าแน่นอนนะครับ ยังจ่ายเงินเหมือนเดิม ส่วนคนที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังสามารถเล่นต่อได้ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่เคยรู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูได้นะครับ ถ้าใครชอบการหาเงินฟรีเกี่ยวกับ True Money Wallet เกี่ยวกับคริปโตก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ